วันนี้เวลา 19:30 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดขอนแก่น และทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ณ โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม อำเภอกระนวน ตลอดระยะเวลา 18 ปี จังหวัดได้พัฒนาการดำเนินงาน To be Number One มาอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับการเป็นขอนแก่น Smart City เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนสู่ความเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดอย่างยั่งยืน มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้นำขับเคลื่อน และองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุน ปัจจุบันเป็นจังหวัด To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ 6 ชมรมทุกประเภทได้รับรางวัลระดับประเทศเพิ่มขึ้นทุกปี รวม 11 ชมรม และโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมได้รับรางวัลชมรม To be Number One ประเภทสถานศึกษาระดับดีเด่น ชนะเลิศระดับประเทศในปี 2562 ทั้งยังพัฒนาสมาชิกสู่การเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One จนได้รับรางวัลระดับประเทศ 1 คน ส่วนอำเภอกระนวนเป็นอำเภอ To be Number One แห่งแรกของจังหวัด และได้รับรางวัลประเภทอำเภอ To be Number One ดีเด่น รองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับประเทศด้วย ส่วนศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ มีอาสาสมัครจำนวน 120 คน มีแนวปฏิบัติของศูนย์ 3 ฮักได้แก่ ฮักเจ้าของคือส่งเสริมให้สมาชิกรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง ฮักกันคือสนับสนุนให้สมาชิกส่งเสริมเติมเต็ม แบ่งปันน้ำใจให้แก่กัน ฮักสถาบันคือการรักเคารพให้เกียรติแก่สถาบันครอบครัว สถาบันการศึกษาและสถาบันพระมหากษัตริย์ และโอกาสนี้พระราชทานพระอนุญาตให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่น ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 4 จังหวัดขอนแก่น สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดขอนแก่น และมณฑลทหารบกที่ 23 จำนวน 30 คนเฝ้า พร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจ เพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง และพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัด เพื่อนำไปสู่การจัดการกับปัญหาได้อย่างเหมาะสม จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One เพื่อประชาสัมพันธ์และรณรงค์การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดตามพระดำริ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ทั้งนี้จังหวัดขอนแก่นมีสมาชิก To be Number One อายุระหว่าง 6-24 ปี จำนวนกว่า 460,000 คน มีชมรม To be Number One ในสถานศึกษาชุมชน สถานประกอบการ เรือนจำ สถานพินิจ และสำนักงานคุมประพฤติรวม 1,476 ชมรม